大家好 สวัสดีค่ะ ปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
เอช เอส เค หกวันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า 储蓄 储蓄 อยู่ใน เอช เอส เค หก แปลว่าการออม หรือเก็บออม เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง 我决定每个月储蓄一部分工资。我决定每个月储蓄一部分工资。ฉันตัดสินใจที่จะเก็บออมเงินเดือนส่วนหนึ่งทุกเดือน และตัวอย่างที่สอง 他储蓄的目的就是为了买房子。他储蓄的目的就是为了买房子。เป้าหมายของการออมเงินของเขาก็เพื่อซื้อบ้าน
แล้วกลับมาพบกับ เอช เอส เค หกวันละคำกันต่อในคลิปหน้านะคะ เจเจียน